อะไรอะไร เชิญ อะไร พูดอะไร ไป มีอะไรป่ะเนี่ยฮะ
โอ้
ฮะมีอะไรป่ะเนี่ยฮะ เชิญ อะไรเนี่ยฮะคุณซ่อนอะไรไว้เปล่า ซ่อนอะไรไว้เปล่า เชิญ เดินอ้อมไปเลยเดินอ้อมไปเลยอ้อมไปไปรีบไป ไปด้วยกันเลยไปไปคู่เลยไปไปคู่เลย
อ่ะ
เชิญครับ
เนี่ยฮะดังฮะ
เชิญครับอะไรอ่ะ อันนี้ไว้นี่ก่อนนะครับเชิญครับ
อ่ะเดี๋ยวฮะถอดถอดเสื้อถอดเสื้อ
เดี๋ยวครับ ถอดเสื้อด้วยครับ
อ่า
เร็วเลยเร็วเลย
โอเค
เชิญครับ
อ่า อ่ะถอดเสื้อถอดเสื้อ
เดี๋ยวครับ เสื้ออีกตัวครับ เชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
นาฬิกานาฬิกาแหวนถอดเลยฮะ
รองเท้ารองเท้า
นาฬิกาแหวนถอดเลยครับ
เชิญครับ
อ่ะ
เดี๋ยว
ถอดเลยครับถอดเลยครับ
ไป เดี๋ยวแหวนด้วย ไป เดี๋ยวกางเกง ถอดเลย เข็มขัดมา ไป
อ่า ไปเลยครับ
กางเกงกางเกง
ถอดเลยฮะถอดเกงนะถอดเลยครับ
ถอดเลยครับ
ถอดเร็ว ให้ความร่วมมือหน่อยฮะให้ความร่วมมือหน่อยนะครับ
เร็วๆสิเร็วๆสิคุณ
อ่า
เครื่องบินจะขึ้นแล้ว
ปิ๊ง
อ้าวยังไง ไม่ต้องถอด ไปอ้อมไปเลยอ้อมไป อ้อมไปเลยหอบของไปด้วยหอบของแล้วอ้อมไปเลยไป
เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับผม
ครับ
stop คุณผู้ชมครับและนี่คือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับเอาละครับบรรยากาศของชวนชื่นแอร์ไลน์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับแต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ เครื่องบินขึ้นแล้วครับ take off พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา ไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู
สวัสดีครับคุณผู้ชมแหมความสนุกสนานยังอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับหลังจากที่ผ่านการขั้นตอนก่อนขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราไปสนุกสนานกันต่อกับบรรยากาศภายในเครื่องของชวนชื่นแอร์ไลน์ชมกันต่อเลยครับ
Please
เชิญด้านใน
ด้านในเลยค่ะสวัสดีค่ะด้านในเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญด้านใน
ด้านในเลยค่ะ please
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้านในเลยค่ะ
ด้านในนะคะ
อ๋อไปด้วยด้านในเลยค่ะ please สวัสดีค่ะฮัลโหลด้านในเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านี่นี่นี่ เห็นผู้สารหล่อไม่ได้
ยา
เอาเอาไหมอะเจ๊ชาวต่างชาติเราต้องสปีกเขาดิเราเป็นแอร์เออ
Please เอ่อ
เดี๋ยวมีปาร์ตี้บาร์บีคิวบนเครื่องด้วยเหรอ
ไม่มี
เราจะเอาถ่านขึ้นมาทำไม
เฮ้ยคนผิวดำ
เหรอ
เออ
เชิญข้างในเลยค่ะ Come on please
อ่า
please เชิญกัปตันค่ะ
เอออ่ะเป็นไรเจ๊
เกี่ยวสลักเครื่องบินกัน
อ๋อไปเปิดประตูข้างนอกมาเอาเรียบร้อยไหมฮะ
จะเกี่ยวหนังยางอยู่ค่ะ
โอ้ยประตูแล้วหนังยางเกี่ยวไว้
ล็อกเสียนี่บินฉุกเฉินเนอะบินประจำเลย
อ๋อ ประตูเครื่องบินประตูห้องน้ำเนี่ยอ่ะ
โอเคค่ะ ผู้โดยสารหายไปไหน
เป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
ว้าย
อยู่นี่ค่ะตกใจอะไรคะ
แล้วไปกองรวมกันอะไรอยู่นั่นนะคะ
เอาก็คุณบอกให้ไปข้างในไปข้างใน
โอ้โหกองรวมไปขยะไว้ขวางเลย
ทำไมคะ
ขอโทษค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อนั่งได้เหรอคะ
เชิญเลยนะคะ
ไม่รู้บอกข้างในข้างใน
นั่งเลยค่ะ
เชิญค่ะ Step please.
โอเคไหนคะไหนคะไหนคะ
อ่า
ฮะอะไรนะฮะอะไรนะคะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันไหน Hello you Mister come on please ฮะอ๋อ ticket อ๋อ ticket stand ค่ะ
อะไร ticket stand อ่ะเจ๊
ฮะ
อะไร ticket stand
ตั๋วยืนเชิญด้าน
โอ้โหตรงตัวเลย
เชิญตรงนี้เลยค่ะ เชิญตรงนี้เลยปรับที่นั่งตามสบายนะคะต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินบนเครื่องถ้าหากเครื่องเกิดมีการขัดข้องเกิดขึ้น เอ่อจะสาธิตเอาภาษาไทยก่อนดีไหมคะต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้อุปกรณ์นะคะโดยเจ้าหน้าที่ประจำเครื่องของเรานะคะ
ดีครับ
ถ้าหากว่าเกิดการฉุกเฉินเกิดขึ้นถ้าหากว่าแรงกดอากาศต่ำเราก็จะมีท่อออกซิเจน ลงมาให้นะคะท่อออกซิเจนจะไหลลงมานะคะถ้าหากว่าไม่ยอมไหลลงมาในภาวะฉุกเฉินกรุณาเปิดด้านบน
ทำไงคะ อ๋อเปิดอันนี้ได้
แล้วก็ล้วงออกมาค่ะ
แอร์ไม่ถึง เอา แอร์
โอ๊ย เป็นแอร์ได้ยังไงเนี่ย
เอา
เฮ้ย
ทำไมคะ
ไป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  สอบมาได้ยังไงคะผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เตี้ยซะเหลือเกิน
อย่าว่ากันเลยค่ะคือคุณทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถเลี้ยงสุนัขได้
คะ ทำไมคะ
เพราะถ้าเลี้ยงสุนัขเมื่อไหร่สุนัขจะเป็นดีซ่าน
เพราะอะไรคะ
เตี้ยหมาตื่นไงคะ เบื่อจริงๆเลยฮู้เตี้ยจริงๆ
สูงตายเลยไอ้อ้วน
รูปร่างอย่างคุณสองคนนี่น่าขายหนมครกนะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นคนแค้ไง ถ้าหากแรงกดอากาศต่ำปุ๊บจะมีท่อออกซิเจนไหลออกมาให้นำท่อออกซิเจนครอบไว้ที่ปากตัวเองในกรณีที่มีเด็กกรุณาครอบที่ตัวเองก่อนแล้วก็จะครอบให้เด็กด้วยรัดเลยค่ะงงอะไรคะฉันสาธิตให้ค่ะ
ครอบอ่า
กรุณาครอบนะคะ
เออ นี่ อ่า
เออดีดีดี
เอาแล้ว
นี่ดีดีดีมากเลยเนี่ย
ถ้าหากว่าในสภาวะถ้าหาก
ทำไมไม่เอาออกก่อนแล้ว จะได้เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ว่า เอาเฮ้ย
เออ
หัวหลุด
อยู่ได้
ไม่สวยเลย ไม่สวยเลย
ที่สามมาไงเนี่ย เอา อ่ะ
ปรับที่นั่งเอนนอนได้ตามสบายเลยค่ะ เตรียมตัวนะคะจะมีอะไรตลกตลกให้ดูกันแล้ว
อ่ะคุณเอ
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
ดิฉันบอกแล้วต้องมีอะไรตลกตลกให้ดูแน่ๆ
เอ้ยไปช่วยผู้โดยสารสิ
เร็ว
คุณขามันจะบินทางไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ อ้าวหล่นรองเท้าตัวเองค่ะ เชิญคุณยายค่ะ
โอ้ยคุณขา
คุณแอร์ครับ
เอาคืนเถอะค่ะมือค่ะมืออยู่นี่
คุณแอร์อย่าไปล้างตรงนั้นเออ
ดึงขนได้ไหมคะคุณยาย
เอาลูกมาก่อนครับลูกมาก่อน
นั่งตายแล้วขออภัยขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราตรวจเช็คซ่อมอุปกรณ์ก่อนค่ะออกก่อนออกก่อน
น่ากลัวมากเลยคุณขา
เจ้าหน้าที่เครื่องมาซ่อมอุปกรณ์นะฮะ
จะไปรอดไหมคะวันนี้
เอาสบายฮะชวนชื่นแอร์ไลน์นะเดินทางปลอดภัย
ปรับเบาะนั่งก่อนค่ะ ปรับที่นั่งเอนขึ้นก่อนปรับเขาเชิญเลยค่ะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
อาเชิญครับ
เชิญนั่งที่เลยนะคะประจำที่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแอร์ขา ดิฉันมีปัญหาแล้วล่ะค่ะอย่างนั้นน่ะ
มีปัญหาอะไรคะ
ดิฉันว่าสายการบินของคุณแอร์มันจะไม่ ไม่ไปโดยสวัสดิภาพ คือดิฉันระแวงค่ะดิฉันขออัปเกรดตั๋วได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนนะคะ
อ่าขอดูตัวหน่อยฮะ
ขอเลื่อนไปชั้น business ได้ไหมคะฉันประหยัดไม่เอาไม่เอาแล้ว
อ่า เจ๊ทำอะไรครับ
ติดต่อกับกับทางทางโฮสเตสในเครื่องอะ
เจ๊หนูนี่ไม่มีโทรศัพท์แล้ว มีคอด้วยมีหูด้วย
คุณขาเหมือนอินเดียนแดงยังไงไม่รู้ต้องฟังเอา
โอเคค่ะอัปเกรดได้ค่ะ นะคะอัปเกรดไปเป็น
ข้อสามทีอัปเกรดได้เลยเหรอ
ถ้าเคาะรหัสบอกกับกับกับบนเครื่องอยู่เช็คอยู่
สมัยนี้ยังใช้รหัสมอดกันอีกเหรอคะ
อ่าตอนนี้ก็มีมีที่เขาเรียกอะไรนะอัปเกรดไปเป็น First
Business ค่ะ
Business ค่ะ Business ค่ะ
เอางั้นประทานโทษค่ะคุณแอร์คะ
ค่ะ
คือดิฉันก็ไม่ค่อยสะดวกนั่งแล้วมันอึดอัดอะค่ะท้องอึดอัดมากเลย
อ๋อ
ขอมีเลื่อนไหมคะอัปเกรดขึ้นไปหน่อยได้ไหมคะ
อัปเกรดด้วยเหรอคะ ได้งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ก็ขอเชิญทางนี้เลยนะคะ อ่าอ่าโอเคค่ะ
ได้
ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวฉันจะติดต่อยามจากที่สนามบินเคยเจอกันมาแล้วใช่ไหมครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอเชิญชาวต่างชาติเข้ามา please mister
คุณแอร์คะ
please please
ถึงวัดทองคุ้งแล้วเหรอคะ
คงมีการเข้าใจผิดอะไร please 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 เออโอเคเลยค่ะตกลงว่าคุณสองคนนี้จะอัปเกรดไปเป็น
นึกมาทอดผ้าป่า
business class ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ตังตึงไม่ห่วงหรอกค่ะ
สักครู่นะคะ
ต้องเพิ่มต้องเพิ่มตังค์
น้องดูแลเขาด้วยค่ะ
ต้องเพิ่มตังค์อะไรไหมคะ
ค่ะขอขอเป็นเบาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วี ไอ พี นะคะเพิ่มตังค์นิดหน่อยช่างมันเถอะลูกสบาย
อ่าวี ไอพีค่ะเอาแบบสบายสบายนอนได้อะค่ะ
สบายใจค่ะ
อ่า
เรียบร้อยนะคะ
จะได้นอนเอนอะไร
เออ
ฉัน
เงี้ยยืดขาอะไรเงี้ย จ้ะ
ฉันบิ
นะ
ค่ะ สงสัยใช่ไหมคะ
กลัวเดินแล้วมันเลอะเหรอลูกยายล้างรองเท้ามาแล้ว
นี่ค่ะ Business Class เชิญเลยค่ะ เป็น Business Class สไตล์ล้านนาของทางเครื่องของเราจัดให้นะคะทางสายการบินของเรามี Business Class เป็นสไตล์ล้านนาเป็นแบบสไตล์ขันโตกค่ะต่อไปอาหารนี่จะมาเป็นใส่ขันโตกมาเลยนะคะเชิญค่ะ
คุณขาขันโตกหรือขันตกคะเนี่ย
นั่งนั่งเถอะค่ะเครื่องจะออกแล้วนะคะ สักครู่เครื่องจะออกแล้ว ผู้โดยสารทุกท่านกรุณารัดเข็มขัดและ กรุณาปลด ที่นั่งของท่านให้ประจำ กัปตันครับกัปตันกัปตัน นี่
แซงไม่ได้สักที
ผู้โดยสารก็รออยู่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกัปตันอาคม จะพาคุณบินสู่สวิตเซอร์แลนด์ ผมเป็นคนบ้านโป่ง อยู่เบิกไผ่ มีลูกสามคน มีเมียเมียคนใจโย นะครับเมียเล่น โดมิโนอย่างเดียว ส่วนลูกสามคนลูกคนเล็ก เกรดลบ
คุณ
ที่หกนะ
เดี๋ยว
กัปตัน
กัปตันเอาน้ำขิงสักถ้วยไหมคะ
นักเรียนอ่ะ
นี่
ทำไมต้องพูดเสียงนี้ครับ
ก็ ทุกสายการบินที่ขึ้นไปเห็นพูดอย่างนี้ทุกคนเลย เขาไม่ได้นอนกันบ้างหรือไง
อันนี้ชวนชื่นแอร์ไลน์พูดไม่มัน
กัปตันเขาพูดไม่ให้แบบว่าไม่ให้เสียงที่ทำลายโสตประสาทเขาพูด
อ๋อ
บอกธรรมดาแล้วก็ไม่มีใครก็มาบอกประวัติหรอก
อ๋อ
เขาจะบอกว่าจะบินที่ไหนองศาเท่าไหร่ความเร็วยังไงไปถึงที่หมายเท่าไหร่
รายงานสภาพอากาศ
สวัสดีครับ
อืม
ผมกัปตันอาคมจะพาคุณสู่สวิตเซอร์แลนด์
เอ๊
เราจะผ่านหน้าน้ำมหาสมุทรแปปิกนิก
ขา แปซิฟิก
แปซิฟิก
นะครับ ช่วงสี่โมงเช้าเราจะบินถึงกรุงอังตะดัม
อัมสเตอร์ดัม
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 ห้าโมง
อยู่ประเทศอะไรคะอัมสเตอร์ดัมเนี่ยประเทศอะไร
ห้าโมงแล้วเราจะพาคุณผ่านสู่แฟรงก์เฟิร์ต
เอาเลยด้วยไม่ผ่าน
ไปทำไมเยอรมัน
เราจะผ่านจะผ่านครับ
อ๋อวิ่งผ่าน
แล้วเราจะแวะเติมน้ำมันหรือพักเครื่อง
ที่ไหนคะ
ให้คุณช็อปได้ที่อิรัก
คุณขา นี่คุณจะเข็นเครื่องบินไปเองเหรอคะเนี่ย
สิบล้อชัดๆ
ดึงสมอขึ้นที่
เครื่องบินไป
นี่ฉันมาคลองเตยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปท่าเรือเอ้า อ่าเดี๋ยว
แล้วคุณแอร์เขาไม่มีที่นั่งเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัปตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดแล้วกันจอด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 
นี่
จอดจอด
เดี๋ยว
จอด
โหนไปรถเมล์รับจ้างไปเลย แล้วที่นั่งของแอร์ส่วนตัว
เพราะเที่ยวเที่ยวเที่ยวบินที่นี้เต็มหมดเลยค่ะ
อ๋อเต็มเต็มเต็ม
แอร์ต้องประคองตัวเอง
เอาผู้โดยสารทุกท่านกรุณารัดเข็มขัดด้วยนะครับ
คุณขา
ครับ
ดิฉันว่าดิฉันลดเกรดทันไหมคะ
เครื่องบินขึ้นแล้วครับ Take off อ่า
อีกสักครู่เราจะเสิร์ฟอาหารนะคะ
เดี๋ยวคุณยายครับ
อะไรคะ
คุณยายกับคุณหนูฮะเวลาเครื่องบินขึ้น take off ทำไมไม่เอนตามเขาล่ะครับ
โอ้ย ไอ้พวกนั้นมันชั้นต่ำไอ้พวกนั้นคนละคลาสกัน
สะพานลอยมีไม่ข้ามมาตัดหน้าทำไมเนี่ย บ้าเปล่า
เดี๋ยวฮะผมว่ากัปตันบินต่ำไปแล้วล่ะครับ ปะ เออ แอร์เอง
Coffee or tea
ฉันขอที่นั่งใหม่ดีกว่ามั้ง
ทำไมคะ Business
มันดู
Business ก็จะไป first class เหรอคะ
ค่ะอยากไป first class
อ๋ออยากไป first class เหรอคะ
ค่ะ
นี่จูน เอาหนังสือพิมพ์มาสิ
คุณคะ
ฮะ
ทำไมฮะ
เอา business อย่างเก่าก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เสิร์ฟอะไรมั่งคะ
อ๋อ
หนังสือพิมพ์ด้วย
Coffee or tea
อ๋อขอกาแฟค่ะกาแฟสองช้อนน้ำตาลสามก้อนครีมสี่ช้อน
คุณล่ะคะ
เออขอกาแฟค่ะอันกาแฟสองน้ำตาลสาม ครีมสี่
กัปตันคะ ปวดหัวไปหมดแล้วค่ะไม่รู้จะชงยังไงอ่ะน่าทาเนื้อกาแฟสองน้ำตาลสามหน้ากาแฟสี่ครีมหนึ่งแล้วแก้วสองน้ำตาลสี่อะไรเนี่ยจะทำยังไงดีคะ
เออผมว่าตอนนี้เราก็แย่เหมือนกันนะ น้ำมันใกล้จะหมดแล้วเออออสเตดดูข้างหน้ามีปั๊มเจ็ตป่ะ
ไปทำไมคะปั๊มเจ็ต
กาแฟสองกาแฟสองน้ำตาลสามกาแฟสี่โอ๊ย แย่แล้ว เอางี้ดีกว่า
เอาไง
อุ้ยก้อนเมฆมา ฮะ
ไม่เห็นจะยากเลยนี่สั่งมาเลยเขามีระบบอยู่แล้วซุปเปอร์กาแฟของเราไง
โอ๊ยใช่ฉีกซองฉีกซองใส่แก้วเลยใส่น้ำร้อนกินได้เลย
ลดกลมแล้ว
งั้นสบายใจแล้วค่ะ
มีอะไรคะกัปตันคะ เกิดอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ทุกคนครับ
ทำไมครับ
ผมกัปตันอาคม
ทำไมครับ
มีข่าวดีจะบอกนะฮะ
มีอะไรครับกัปตัน
ว่าไงคะ
อ้าวแล้วใครจะขับเครื่องน่ะ
อีกหนึ่งผมล็อกไว้แล้วครับตั้งแต่เชือกผูกไว้แล้ว อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะถึงสวิตเซอร์แลนด์
เอ๊ะจะถึงแล้ว สุดยอด
The wind is time เตรียมดิ่ง The wind is time เตรียมดิ่ง
ไปอยู่เวียงพิงเหรอฮะ
The wind time เตรียมดิ่ง
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ
ค่ะค่ะ
เตรียมตัวดิ่งได้เลยเครื่องบินจะหล่นแล้วนะครับ อย่าตกใจ ทุ ทุกคนอย่าตกใจ ผมเป็นกัปตัน ผมจะรักษาชีวิตผู้โดยสารทุกคน
ใช่ค่ะขอบคุณ
จนฝ่าจะปลอดภัย
ขอบคุณค่ะ
ผมจะประคองเครื่องบินสู่รันเวย์ให้ได้ทุกคนไม่ต้องห่วง
เอ๊
ขอให้ทุกคนทั้งหมดจงโชคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
โอ้ย เฮ้ยยังไงล่ะกัปตันนะเดี๋ยวคุณแอร์กัปตันนะคุณแอร์คะกัปตันไปแล้วค่ะไปอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณแอร์เอากัปตัน
ฮะ อ้าว
ทุกคน
ไปแล้ว
ใจเย็นทุกคนใจเย็น
ใจเย็นครับ
อยู่ในความสงบขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบทุกสถานการณ์เราแก้ไขได้
อ้าวทำไม
ใจเย็นนะคะทุกคนทุกอย่างขอให้ทุกคนช่วยเหลือตัวเอง อ่าดิฉันไม่มีเวลาสาธิตวิธีการโดดร่มแล้วนะคะร่มอยู่ในนั้นค่ะภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ Emergency นะคะดิฉันโชคดีหวังว่าจะได้เจอกับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่า ดูแลตัวเองค่ะทุกอย่างร่มอยู่ในนั้นดิฉันไปก่อน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแอร์เฮ้ยคุณแอร์คนนั้นอ้วนน่ะไปไหน
เขาโดดไปแล้วไปถามทำไม
โดด โดดไปได้ยังไง
อะไรอ่ะ
มันเอาเป้ผมไปอ่ะ
เฮ้ยหยิบ
เป้ผมอ่ะ
หยิบ หยิบ โอ้โห
โชคดี
เรียบ เรียบร้อยไปแล้ว อ่ะ
ไงครับ
ไม่รู้นะฮะตอนนี้ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับ
เฮ้ย
ไม่มีร่มชูชีพจะโดดลงไปได้ไงอันตราย
ต้องใช้ร่มชูชีพ
ทำไมอ่ะ
หนูใช้อย่างปีกค่ะ
เอา
ใช้อย่างมีปีกซะด้วย อ้าว เดี๋ยว อะไรอ่ะอีโด
พี่ไม่ต้องตกใจ ซูแมนยังบินได้เลยค่ะ
เอาเอาเฮ้ย ไปเดี๋ยวยังไงหาวุธ
นี่ไงพี่ มีลูกโป่ง
ลูกโป่งช่วยได้เหรอ
เอาลูกโป่งมันลอยได้
เออไว้เฮ้ย
เออไปแล้วนะพี่
อ่ะโชคดี ฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
กางเสื้อไปไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย อ๋อนี่ลมอยู่นี่นี่ เฮ้ย
เอามาเสียเวลาเปล่าเป้ไม่มีใครใช้เลยใช้คนเดียวเลยครับ
เขาอยู่กับการตกใจ ยาย เอาไว้อะยายหาอะไรอะ
เห็นว่าใช้ได้พุ้ยน้ำให้มันเข้ามันจะเป็นโป่ง
ไม่เกี่ยวกัน โอ้โหคุณผู้ชมครับ ผู้โดยสารนะฮะช่วยเหลือตัวเองกระโดดหนีลงไปก่อนนะครับสายการบินชวนชื่นแอร์ไลน์นะครับทุกคนก็คงจะเออเดี๋ยวนะฮะ จะเอาหนีตัวรอดได้ไง เราต้องมีความสุขกับชวนชื่นแอร์ไลน์ลาไปก่อน
อยากกินอะไรของลีลีหรือสั่งเองสิอ้วกลับบางกอก
ไอ้ที่หลังเวลาเรามาชวนชื่นน่ะนะ
ทำไม
ใครก็ได้จับหมาตัวนั้นไว้ทีว่ะมันคงตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเห่าหรือจะหอนนะ
แสงจันทร์
Moonshine
แสงอาทิตย์
Sunshine
ตู้เย็น
ซันยอ
และอีกร้อยอยู่ไหน
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกร้อยมา
อีกเวอร์ชันอีกเวอร์ชัน
ลุงลงสั่งมายังไง
ตัวเอง
อ้าว
วันนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน